สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็อยู่กับแม่บุญถินนะคะ หรือแม่เจ้ยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ก็อยู่งานบ้านขาวดำนะคะ บ้านเลขที่สิบเก้าเหรอ อ๋อ นะคะ ก็เป็น นี่นะคะ อาจารย์เด็ดนะคะ ก็ ลุงพลป้าแตนนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของครอบครัวของอาจารย์เด็ดนะคะ ค่ะ ก็จะ ก็จะให้แม่อาชินะคะนำพวงหรีดมานะคะ เพื่อขอแสดงความเสียใจนะคะ กับการจากไปนะคะ ของอาจารย์เด็ดนะคะ ค่ะ ก็กำลังจะเดินทางมาถึงนะคะ สาปานก็มารอก่อนนะคะ ค่ะ นี่แหละลุงป้าไม่เคยลืมใครนะคะ ที่กกอกกกตูมนะคะ เวลามีงานขาวดำ เวลามีงานอะไรก็จะช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานแต่งนะคะ ลุงป้าก็จะช่วยเสมอ ไม่เคยทิ้งนะคะ คนอยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ ทั้งสองหมู่บ้านนี้นะคะ ค่ะ นี่ย่าหนิงไม่ได้เจอนาน ทีนี้ก็กางเต็นท์เพิ่มอีกแล้วนะคะ ก็จะเชาภารกิจนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ สาปันก็จะมาร่วมส่งนะคะ อีกรอบนึงนะคะ ส่งเพื่อนนะคะ ไปที่ ป่าช้านะคะ อีกรอบนึงนะคะ พรุ่งนี้ ท่านผอ.ก็มานะคะ มาแล้วแม่พี่นะคะ แสดงว่าใกล้มาแล้ว
นี่บอกเบ้นมาแล้ว
งานรถแม่อาชีก็มาแล้ว
โอ้สาบานมาตั้งแต่เช้า
มาก่อนหน่อยนึงนี่แหละ
เจอเท่าแก่สวนยางด้วย
<laughs> มาก่อนหน่อยนึง เจอนั่นแหละ ไป
สวัสดีค่ะย่าหนิง โอ้
เออ
นานแล้วไม่ได้เจอกันเสืออยู่เลยไปลืมเฮาแล้วเนี่ย
เออ นั่นแหละลืมแล้วแล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้ล่ำซ้ำเนาะ
รีสอร์ทสวนยาง ไม่มีสำนักเลยเหรอ
บ่ โอ้ไปตั้งสำนักที่สวนยางบ่
เออ บ้านเราก่อตั้งสำนักอีกเถอะ
อืม
ก่อตั้งสำนักอีกเถอะ ไป นี่นะคะ
อ่า
ก็ทักทายนะคะ เห็นย่าหนิงแล้วนะคะ เราก็จะลงไปเต่างอยนะสปานก็เสร็จธุระตรงนี้ก็จะลงไปเต่างอยไปประชุมผู้ปกครองนะคะ วันนี้นะคะ กางเต็นท์เยอะเลย สถานที่กว้างจริงๆนะ นี่ก็ไว้ข้างในนะคะ มาแล้วพ่อชินะคะ โน่นนี่นะคะพ่อชิแม่ชินะคะ ก็เมื่อวานไปจำปาดงนะคะปาก็ฝากพวงหลีดมานะคะ ไว้อะไรนะคะ ค่ะ นี่นะคะ
โอ้ลุงพลป้าแตนนะคะ
เออ
เพื่อนก็อ่าฝากพ่ออาชิมาร่วมงานเนาะมากินทานนั่นเองนะเพราะว่า
ปะ ปะ มาไม่ได้
อืมเพื่อนติดงานใช่ลุงติดงานคืนนี้นะคะ
ติดงานจ้ะไม่เป็นไรค่ะ
เพื่อนก็เป็นอาจารย์ที่ลุงเพื่อนก็ เคารพนับถือ
เคารพนับถือเพราะว่าเพื่อนก็เคยเป็นกรรมการประธานในโรงเรียน
เนาะ ใช่
ศึกษาด้วย
เป็นใช่ลุงอดีตประธาน
ก็ลุงป้าก็ไม่เคยลืมนะ
ปะพออาชีเชิญข้างใน
จะไม่ได้มาด้วยตัวเองข้างในเลย
ปะแม่อาชีไม่ได้มาใช่ไหม
ไม่ได้มาด้วยตัวเองนะเพื่อนก็
โอเค ปะ
ฝากมานะคะ นี่น้ำใจของคุณป้า
อือหือ นี่ก็ลูกสาวคนเล็กนะคะของอาจารย์เด็ดนะคะ ค่ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่ารถก็เอ๊ะ
เดี๋ยวให้ขุด
ถ้าไม่ได้เอาเอามันเอาไปมันใหญ่
อืม
อาจารย์เด็ดนะคะเพื่อนก็เป็นครูนะจนสอนที่โรงเรียนนะคะ บ้านกกตูมนะจนเกษียณราชการนะบ้านกกตูมนะคะกกอกหลายๆคนก็เป็นลูกศิษย์นะอย่างพ่อชีพอาจารย์เด็ดใช่ไหม นี่นะคะ
แล้วแม่พีไม่ได้เรียนเหรอ
ก็ได้เรียนอยู่
อ๋อ
เพราะกัน
คอยน่ะเรียนกับอาจารย์ประดิษฐ์
มองสาวเจ้ยเลยนะ
แต่เราเน่ะขึ้นมาอยู่นี่เนาะพ่อที่ขึ้นมาอยู่นี่มัธยมเพื่อจะสอนประถม อืม
เข้าไปได้แล้วมั้ง
ปะเข้าไปปะ อ่ะช่วยกันถือ
ให้เจ้าบอก
ตั้งมา
โอเคคือของของลุงพลป้าแตน ว่า พ่อที่เป็นตัวแทนมากินท่านน้ำเพิ่นเล่ากัน เป็นหอดก็ถึงที่เราพันยะงานเราไม่ได้มา อันนี้ก็
ซอง
อ๋อของใหม่
ซองด้วยนะคะ
เรากินท่าน
ซองไว้ข้างหน้าเลยโอเค
นี่นะเอ๊ะ
อ่ะยื่นให้โอเค
โอ้ยมันเข้าทาง
ถ่ายรูปไม่ได้เลย
ตั้ง
ใช่
ห้อยนั่นเลยเนาะ
ใช่ แม่พี่กล้องเจ้าทำไมมันใหญ่จัง
เออแล้วคนจัดให้
โอเค
มันใหญ่ มันต้องได้ที่หญิง
น่าจะอยู่ฝั่งนี้เนาะแม่เนาะ
ฮะ
ดึงกระถางธูปออกแล้วก็ไว้ตรงนี้ตรงใต้โลงสิ
ตรงไหน
ฝั่งนี้นะนี่ไง ไว้ตรง
ตรงตรงนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าตรงนี้มันว่างพ่ออาชิพ่ออาชิ ไว้ฝั่งนี้นี่
อันนี้เขาบอก
ไม่เป็นไร บอก เดี๋ยวให้เพื่อนจัดเองก็ได้
ขอบคุณค่ะสปานนี่นะคะก็เป็นน้ำใจนะคะคุณป้าต้อง
อ่ะ จ้า อืมไม่เคยทิ้งกันนะคะ
มาช่วยงานนะคะ ถึงแกจะยุ่งขนาดไหนนะคะแกก็ยัง
เนาะ แล้วแม่ดาก็จะมาเหรอวันนี้
ฮะ
แม่ดาว่าจะมาเลยเห็น
อ๋อเหรอเอ้าไม่รามากับรถใคร
ไม่รู้ <laughs>
พรุ่งนี้แขกเหรื่อก็จะมาเยอะนะ
ใช่พรุ่งนี้มาอีกเนาะแม่พีวันหนึ่งวันส่งเพื่อนเนาะ
มาพรุ่งนี้ก็มาแต่พรุ่งนี้เราก็มาส่งแก
พรุ่งนี้เราก็จะมาส่ง ใช่เพื่อนน่าจะไปช่วงบ่าย
มันมันต้องมีที่ห้อยมันจะได้สะดวก
ใช่ แต่มีปลั๊กด้วยไงตรงนี้
นี่นะคุณพ่อเด็ดนะคะคือคุณตาเพื่อนก็ โอ้หกสิบห้าปีแล้วนะ
ยังหนุ่มยังหล่อเลยในสมัยนี้
เออแกแกยังหล่ออยู่เด้อ
เออ หกสิบห้าปีนะฮะ
นี่นะเพื่อนก็ เป็นราชการครูมาจนจนเกษียณเลยแหละ
เนาะ
อืม
ตาก็มาโอ้ยตาน่าจะมาอยู่พ่อพวงหลีให้ด้วยเนาะโอ้ยตามาไม่ทันนิดเดียวเอง
สวัสดีค่ะมาด้านนี้ค่ะตา เนาะ ตามาไม่ทันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ตามานั่งนี่ตา
ตามานั่งพี่
ตามานั่งนี่
นั่งพี่
อือหือ
มาร่วมงานด้วยนะ
ไม่ทันอยู่ก้าวเดียวเอง <laughs> มอบเสร็จเอง นี่ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ